ครับก็วันนี้จะมารีวิวโรงเรียนหนูก็ตรงนี้เป็นสหกรณ์นะ ตรงนี้สหกรณ์ก็ตรงนี้คือโรงอาหาร ตรงนี้เขาขายน้ำกันก็ถ้าพักเบรกก็จะขายน้ำ ตรงนี้เป็นห้องทำอาหาร อาแม่ นี่ผู้จัดการหญิงสวัสดีครับ ผู้จัดการหญิงชุดสีฟ้า ข้างบนมีรถไฟด้วย อ้าวเจอเด็กพิเศษ เด็กพิเศษ เขาเรียกว่าเอนจินเด็กพิเศษ สวัสดี อยู่ห้องหนึ่ง อยู่ป.3/1เมื่อกี้เห็นเด็กพิเศษเขาชื่อว่าเอนจิน เขา เมื่อกี้เห็นสไปเดอร์แมนอยู่นะอยู่ไหนแล้วสไปเดอร์แมน เอา สีแดงนี่สีแดง
นี่นี่นี่ถ่ายข้างหลังนี่
ตรงนี้ก็เป็นที่เราตั้งแถวตอนพักเบรก นี่ทุกคนเราไปเดี๋ยว หนอนอยู่ไหนแล้วอะ ตอนนี้ ทำไมเราเห็นหนอนอยู่เลย นี่ไงหนอน
กระเด้ง
หนอนชาเขียว
ใครมาแบ่ง
นี่ก็หนอนชาเขียว
เก่ง
หนอนชาเขียว เรามาเล่นกับกัน แล้วก็หนอนชาเขียวหนูชอบมากเลย มันเรียกว่าหนอนชาเขียว ตรงนี้ก็มีปลาด้วย
หนึ่งสองสาม
อ้าว คุณตัวกลางพอดีเลย
ไม่นักไลฟ์สดเหรอนักไลฟ์สด
เจอคนโดนด้วยนี่ ตรงนี้ก็มีบ่อปลาถ่ายยูทูบอยู่
นี่เขาได้เหรียญแล้วจะกลับบ้านแล้วด็อกเตอร์ให้
นี่เหรียญ
เขาไล่กลับบ้านนะเด็กเขาถึงให้เร็วอ่ะ เอาไปปิดคลิปจะไปแล้วลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเห็นตำรวจก็ไม่ถ่ายแล้ว